เก็บลูกกาแฟไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง นี่ออกดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วค่ะดูสิคะยำดอกกาแฟ ขึ้นชื่อเลยนะคะขึ้นชื่อเลย เอาทำมาเป็นทำมาเป็นยำดอกกาแฟเนี่ย มีร้านอาหารแห่งดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยหอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยวันนี้ให้ชมดอกกาแฟดูอีกเลยเนี่ยลูกแห้งๆเนี่ยดูสิคะ นี่ดู ออกดอกชมจ๋า ต้นกาแฟแม่เสงี่ยมค่ะดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยหอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยวันนี้ให้ชมดอกกาแฟให้ชมดอกกาแฟนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่ดอกกาแฟค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่เคยหอมสักทีมา แต่พอวันนี้มา อืมพอวันนี้มายืนอยู่ใกล้ๆหอมมากเลยค่ะท่านผู้ให้ชมดอกกาแฟนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่ดอกกาแฟค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่สวยงามมากเลยดอกกาแฟค่ะดอกกาแฟ ดูสิคะ และหอมด้วยค่ะ ให้ชมดอกกาแฟนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่ดอกกาแฟค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ เก็บลูกกาแฟไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง นี่ออกดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วค่ะดูสิคะต้นไม้ใหญ่เขาก็ล้มทับมา ล้มทับ ล้มทับก็หักหมด จะหักไปเยอะแล้วก็แตกขึ้นใหม่นะคะเนี่ยแตกขึ้นชมจ๋า ต้นกาแฟแม่เสงี่ยมค่ะครั้งเดียวอาหาร ถ้ามีอาหารอะไรแปลกๆเนาะคนก็จะชอบ ชอบไปทานเนาะ นี่แหละค่ะ ได้ประโยชน์ นะคะวันนี้ให้ชม สวนกาแฟ ออกเขาทำกัน ปีละครั้งค่ะปีละครั้ง ดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยหอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยวันนี้ให้ชมดอกกาแฟอือหือหอม อืมหอมจังเลยค่ะหอมจังเลยไม่เคยได้กลิ่นไม่เคยมาไม่เคยมาสังเกต <laughs> เก็บลูกกาแฟไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง นี่ออกดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วค่ะดูสิคะดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยหอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยวันนี้ให้ชมดอกกาแฟนี่ กาแฟ เรียกว่ากาแฟกาแฟที่พวกเราทานอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะท่านผู้ชม ที่บ้านเฮาเขานะคะ ทำเป็นอาหารได้ อ่าแต่เราไม่ทำเอาไว้เป็น เก็บลูก เก็บลูกเก็บ เก็บลูกกาแฟไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง นี่ออกดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วค่ะดูสิคะ เคยเห็นใน ในคลิปนะคะ เขาเขาทำอาหารดอกกาแฟนี่แหละ ทำเป็นยำ หลังจากที่เราเก็บ เก็บลูกกาแฟไป เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ หลังจากที่เราเก็บ เก็บลูกกาแฟไป เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะ เคยเห็นใน ในคลิปนะคะ เขาเขาทำอาหารดอกกาแฟนี่แหละ ทำเป็นยำมากมายนะคะกาแฟเราเนี่ยทำเป็นอาหารก็ได้เนี่ยดูสิคะดอก นะคะวันนี้ให้ชม สวนกาแฟ ให้ชมดอกกาแฟนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่ดอกกาแฟค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เสงี่ยมปลูกไว้เก็บหมากไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่นะ แล้วก็มาขึ้นใหม่ออกดอกใหม่ค่ะ กาแฟนะคะ ให้ชมดอกกาแฟให้ชมสวนกาแฟวันนี้ค่ะดูค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อุ้ยทำไมหอมเนี่ย หอมมากเลย อืม อืมโอ้ยอยู่ด้วยกันตั้งนานนะเนี่ย เคยเห็นในอ่ะ ในคลิปนะคะ เขาเขาทำอาหารดอกกาแฟนี่แหละ ทำเป็นยำ อุ้ยทำไมหอมเนี่ย หอมมากเลย อืม อืมโอ้ยอยู่ด้วยกันตั้งนานนะเนี่ยสวยงามมากเลยดอกกาแฟค่ะดอกกาแฟ ดูสิคะ และหอมด้วยค่ะ ปีละครั้งแล้วขายดีมากๆเลยเพราะว่า ใครๆก็อยากทานว่าปีละครั้งใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากทานว่าปีละครั้งก็จะหาทานกัน โอ้โหร้านนั้นขายดีมากบอกว่าปีละครั้งมี ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเขาว่างั้นเนาะในร้านอาหารมากมายนะคะกาแฟเราเนี่ยทำเป็นอาหารก็ได้เนี่ยดูสิคะดอก สวยงามมากเลย มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ นี่ยังเก็บไม่หมดเลยนะลูกแห้งๆยังติด ยังติดอยู่ เก็บลูกกาแฟไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง นี่ออกดอกอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ออกดอกอีกแล้วค่ะดูสิคะต้นไม้ใหญ่เขาก็ล้มทับมา ล้มทับ ล้มทับก็หักหมด จะหักไปเยอะแล้วก็แตกขึ้นใหม่นะคะเนี่ยแตกขึ้นมา ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เสงี่ยมปลูกไว้เก็บหมากไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่นะ แล้วก็มาขึ้นใหม่ออกดอกใหม่ค่ะ ยำดอกกาแฟ ขึ้นชื่อเลยนะคะขึ้นชื่อเลย เอาทำมาเป็นทำมาเป็นยำดอกกาแฟเนี่ย มีร้านอาหารแห่งยำดอกกาแฟ ขึ้นชื่อเลยนะคะขึ้นชื่อเลย เอาทำมาเป็นทำมาเป็นยำดอกกาแฟเนี่ย มีร้านอาหารแห่ง นะคะท่านผู้ชม สวยไหมคะสวยไหมคะท่านผู้ชมจ๋าสวยไหมคะ เนี่ยค่ะ สวยงามไหมคะท่านผู้ชมจ๋าสวยงามไหม ดอกกาแฟ มีมี ถูกกิ่งกาแฟหัก หักนี่ขึ้นใหม่ค่ะขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นใหม่ค่ะนี่ นี่เกาะเขานะคะ ทำเป็นอาหารได้ อ่าแต่เราไม่ทำเอาไว้เป็น เก็บลูก เก็บลูกเก็บยำดอกกาแฟ ขึ้นชื่อเลยนะคะขึ้นชื่อเลย เอาทำมาเป็นทำมาเป็นยำดอกกาแฟเนี่ย มีร้านอาหารแห่ง ท่านกันอยู่ทุกเมื่อนี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า ดอกอะไรคะดูดอกอะไรคะดอกไม้อะไรเอ่ยอู้ยืนยืนใกล้ๆนี่หอมมากเลยนะคะท่านผู้ชม อืมมากมายนะคะกาแฟเราเนี่ยทำเป็นอาหารก็ได้เนี่ยดูสิคะดอกให้ชมดอกกาแฟนะคะวันนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบที่ดอกกาแฟค่ะ สวัสดีนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ยำดอกกาแฟ ขึ้นชื่อเลยนะคะขึ้นชื่อเลย เอาทำมาเป็นทำมาเป็นยำดอกกาแฟเนี่ย มีร้านอาหารแห่งอีกต้นหนึ่งค่ะ มีต้นหนึ่ง มีต้นนี้ ต้นมะขามใหญ่เขาตัดต้นมะขามใหญ่ตัดลงมาแล้วก็ หลังจากที่เราเก็บเ, เก็บลูกกาแฟไป เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะออกดอกค่ะ นี่ค่ะออกดอกสวยงาม ออกดอกสวยงามค่ะท่านผู้ชมจ้า ปีละครั้งแล้วขายดีมากๆเลยเพราะว่า ใครๆก็อยากทานว่าปีละครั้งใช่ไหมคะ ใครๆก็อยากทานว่า ถูกกิ่งกาแฟหัก หักนี่ขึ้นใหม่ค่ะขึ้นใหม่นะคะ ขึ้นใหม่ค่ะนี่ ชมจ๋า ต้นกาแฟแม่เสงี่ยมค่ะดูสิคะ นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยหอมด้วยหอมด้วย หอมด้วยวันนี้ให้ชมดอกกาแฟ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะดูข้างหลังค่ะให้ดูอะไรคะ อุ้ยทำไมหอมเนี่ย หอมมากเลย อืม อืมโอ้ยอยู่ด้วยกันตั้งนานนะเนี่ยชมจ๋า ต้นกาแฟแม่เสงี่ยมค่ะ หลังจากที่เราเก็บเอ่อ เก็บลูกกาแฟไป เมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะคะอยู่อีกเลยเนี่ยลูกแห้งๆเนี่ยดูสิคะ นี่ดู ออกดอกไม่เคยมาสังเกตใกล้ๆเลยค่ะนี่คือ